วันนี้ตอนแรก
ค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันนะว่า I Wanna Be Sup'Tar เป็นละครที่เราทำมา
เมื่อประมาณ
ตั้งแต่ประมาณ
10
10 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เราเพิ่งเริ่มหัดทำละครใหม่ๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ชอบมาก ก็เลยวันนี้ก็เลยเอากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็มาในรูปแบบของ Girl Love แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการฉายรอบ First Premiere แล้วค่ะ ก็สนุกตื่นเต้นดีค่ะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยจริงๆ เอาจริงๆไม่ค่อยที่ทำ rom-com
จะค่อนข้างน้อยแต่ชอบ
เท่าไหร่
อืม
เราอะเป็นคนชอบ rom-com แต่ส่วนใหญ่มักไปทำดราม่า
อืม
ตอนนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาทำ rom-com ก็สนุกดีค่ะ
อืมนอกจากความที่เป็น girl love มันต่างจาก10 ปีที่แล้วเนาะอะไรเงี้ยพอมาเนี่ย10 ปีให้หลังมันมีความปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยยังไงบ้างคะ
ที่ต่างกันแน่ๆก็คือจากเดิมมันเป็นตอนมันเป็นละครตอนนั้นมัน 26 EP นะคะก็มาเหลือแค่ 8 เพราะฉะนั้นมันมีความกระชับ
อืม
มีความที่แบบโบ๊ะบะอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น ส่วนเรื่องของการปรับให้เข้ากับยุคสมัยก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่แบบทุกอย่างมันก็มีการเคลื่อนตัวไปโดยอะไรหลายๆอย่างบริบทหลายอย่างบางทีมันก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้าง แต่ที่สำคัญเรากลับไปใช้บ้านหลังเดิมค่ะ
<laughs> มันลงตัวที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นภาพจำด้วยครับ และพี่ว่าถึงแม้จะเป็นบ้านหลังเดิมแต่การตกแต่งทุกอย่างมัน decorate ใหม่หมดครับ
อืม
แต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าแบบมันมีภาพจำอะไรบางอย่าง หรือว่าอย่างเพลง เราก็ใช้เพลงเดิมแต่เอามาทำใหม่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือมีความที่เอาจากสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันแบบประทับใจตอนนั้น แล้วก็กลับมาปรับเปลี่ยนให้เป็นวันนี้
อืม
ในหลาย ๆ จุดค่ะ
ครับแล้วพอเปลี่ยนมาเป็น Girl Love สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นก็คงเป็นเรื่องความหวาน ก็คงหวานขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันละมุนเนาะแบบพอแบบเป็น girl love เลย
ครับ
ทีนี้ถามทางพี่เอสกับพี่โอบ้างใน process การทำงานจาก26ตอนเหลือ8ตอนความยากง่ายมันเป็นยังไงบ้างแบบต้องขมวดให้อยู่ใน8ตอนเนี่ยคุณพี่
คือเรื่องง่ายยากเนี่ย อยู่ที่พี่ฉอดแล้วครับ เพราะว่าเป็นคนขมวด26 ตอนเหลือ 8 ตอนนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันยังคงไว้
เหลือแปด
จาก บทเดิมกับบทใหม่เนี่ยคือความสบายตาสบายใจ
อืม
แน่นอน บวกกับรอยยิ้มความละมุนแล้วก็ที่สำคัญ โดยส่วนตัว ชอบเพลงจังเลย
<laughs>
อืมเพลงมันดีของมันอยู่แล้วเนาะมันเลิศเลย
ครับ
เป็นซีรีส์ที่ดูแล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะ
อืม
คือก่อนหน้านี้เรื่องก่อนหน้านี้สิงสาราตายเนอะเราก็ค่อนข้างเครียดกันมากับการสืบจับคดีผีแล้วก็ ฆาตกรรม7ศพอะไรต่างๆก็เลยแบบอันนี้ก็มาคลี่คลายแบบอ่ะดูแล้วยิ้มยิ้มดูแล happy มีความสุขกันน่าจะเหมาะกับการเริ่มต้นปีพศใหม่แล้วก็การเริ่มต้นในสิ่งที่แบบมีอะไรหลายอย่างรอบๆสังคมที่มันค่อนข้างเครียดตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนมาแบบ happy กันค่ะ
อืมแต่ว่าใน part ของการเป็น rom-com อะพี่คือมันก็ต้องแบบจังหวะมันก็ต้องแบบทำให้คน มีรอยยิ้มมีความขำตรงเนี้ยมันยากไหมคะจังหวะ rom-com ในการกำกับในการแบบ
ถ้าถามโดยส่วนตัวนะครับ rom-com อ่ะยากกว่าดราม่าเยอะเลยเพราะว่า เราดูมอนิเตอร์เนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยถ้าสมมุติว่าเป็นดราม่านะอ่ะอันเนี้ยโดนอันนี้ไม่โดนนะครับแต่ว่า rom-com ความตลกความเส้นตลกของแต่ละคนจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับบวกกับสิ่งที่ ออกมา ตลกเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ถ้าเป็นสมัยโบราณมันก็จะเป็นแบบตลกมุกตลกสังขารซึ่งสมัยนี้มันไม่ใช่แล้วมันเป็นตลกจังหวะซะมากกว่า
อืม
สิ่งที่ยากมันไม่ได้อยู่ที่การกำกับแล้วมันอยู่ที่ตัวนักแสดงที่ต้องใช้ความพยายามแบบสูงมากจริงๆนะฮะต้องไปฝึกว่าจับเส้นอย่างไรจังหวะการเล่นอย่างไรให้คมฮะ
อืม
คนดูถึงจะได้ยิ้มจะได้ตลก มีเสียงหัวเราะจากการที่เราไม่ได้ตั้งใจตลก
อืมใช่ซึ่ง cast นักแสดงที่อยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นคนที่มอบความสุขให้ทุกคน
ใช่แล้วก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะตอนหนึ่งนะครับอันนี้นี่ก็ตื่นเต้น แต่คิดว่าอันนี้ขอพูดแทนตัวน้องๆนักแสดงทุกคนเขาใช้ความพยายามใช้ความตั้งใจอย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่าจะ มีความสุขส่งให้กับคุณผู้ชมทุกๆคน
อืมนอกจากความสนุกความสุขที่คุณจะได้รับ อยากรู้ว่ามันจะมีแง่คิดอะไรที่แบบคนดูจะจับต้องได้บ้างคะในเรื่องนี้จากทีมผู้สร้าง
ค่ะเอาจริงๆ เรากำลังพูดถึงเรื่องของความฝันเนาะ
ใช่
ค่ะซึ่งเชื่อว่าทุกคนมีอ่ะทุกคนต่างก็เคยมีความจะฝันเล็กฝันใหญ่ทุกคนก็มีฝันด้วยกันทั้งนั้นแล้วก็เชื่อว่าทุกคนต้องเคยพยายามที่จะตามความฝันนั้น
อืม
ชีวิตของแบบตัวละครตัวเอกของเรื่องนี้คือวันหนึ่งเขาเป็นชีวิตที่แบบ จะบอกว่าเขาน่าสงสารหรือเขาจะน่าเอ็นดูหรือเขาจะแบบเขาจะมีอะไรหลายอย่างคือบังเอิญฝันเขามันใหญ่ไกลตัวไปหน่อย เขาดันเกิดมาเป็นคนที่เรียกว่าไม่มีพรสวรรค์แล้วกัน ไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแต่แบบความตั้งใจและมีความอยากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เขาแบบพยายาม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 แบบตามหาความฝันมันเป็นความมุ่งมั่นมันเป็นความตั้งใจ
อืม
ซึ่ง จริงๆแล้วเราอยากให้สนุกกันอย่างเดียวแต่ภายใต้ความสนุกนั้นก็คืออยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าถ้าเราไม่หยุดตามหาฝันนะคะสักวันหนึ่งมันอาจจะเป็นจริงก็ได้ทั้งที่ความจริงแล้วมันดูเหมือนมันไม่มีทางเป็นจริงไปได้เลยแต่มันอาจจะเป็นจริงก็ได้ถ้าเราไม่หยุด ที่จะพยายาม
อืม อืมซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะถูกถ่ายทอดผ่านนักแสดง
ใช่ค่ะ
ถามนักแสดงกันบ้างดีกว่าเออไหนๆก็
ค่ะ
premiere แล้ว ถามความรู้สึกนักแสดงบ้างแบบ
เชิญค่ะ
มัน
เอาไปลูก
เออ
ใช่ไหม
โอเคค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้วัน premiere แล้วมันตื่นเต้นมันอะไรยังไงบ้างคะวันนี้
โอ้
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะด้วยความที่เป็น
ใช่
first premiere ครั้งแรกของพวกเราด้วย
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่า อยากรอดูผลงานที่พวกเราเนี่ยเต็มที่กันมากๆค่ะ
อืมให้คะแนนตัวเองกี่คะแนน
โอ
ทะลุ้ 100เลยไหม
โอ้โห
โอ
ถ้ามี100
้ อย่างน้อยต้องได้99
เออ
ค่ะ
นี่มันหนึ่งหรือเป็นเลย
เออ
ค่ะ
ชีวิตอยู่ด้วยความฝันเนาะ
เออใช่ค่ะเพ้อฝันค่ะ
เออพูดถึงการทำงานในเรื่องนี้หน่อยว่าแบบ cast ของเราเคมีที่มันจะได้ถูกผ่านหน้าจอมันจะแบบไปใน way ไหนมันจะความสุขมันจะขนาดไหน
ของคู่เราใช่ไหมคะ
ใช่ที่จะมอบให้คนดู
โอ้โห
ก็เริ่มด้วยการแบบว่ากวนๆใส่กันแล้วก็
อืม อืม
อิงไปจนถึง
เป็น feel แบบ enemies to love อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
พูดถึงการทำงานตอนถ่ายทำหน่อยแต่ว่าเบื้องหลังให้แฟนๆได้แบบพอกรุบกริบเป็นไงบ้างแบบมีความยากง่ายยังไงบ้าง
อืม
กับการที่แบบว่าต้องมารับบทนำ girl love ในเรื่องนี้ค่ะ
ความยากง่ายก็คือ
สำหรับหนูสิ่งที่ยากก็คือการเล่นซีรีส์ comedy นี่แหละค่ะแบบที่
ใช่
ป้าโอบอกเลยว่าเล่น comedy เนี่ยจังหวะต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัววันหนึ่งเนี่ยเหมือนเป็นคนถ่ายทอดความสนุกด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานเยอะมากซึ่ง
อืม
ทำให้แบบ มันเหนื่อยมากๆแต่ก็ขอบคุณที่พี่ลี่แบบคอยแนะนำแล้วก็คอยสอนหนูด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยก็เก่งเรื่องการแสดงกว่าหนูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ใช่
โอ้โหชมออกหน้า
ค่ะ
สาธุ
ออกตาเลย
สาธุ
สาธุ
พนมมือรับพรเลย
ลิลลี่ล่ะคะ ลิลลี่ล่ะคะความยากง่ายเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
สำหรับหนูก็คือด้วยความที่ตัววินเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดค่ะแบบว่าเป็นคนคิดแล้วก็วางแผนอยู่ในใจตลอดเวลาก็เหมือนแบบว่าสื่อสารทางสายตาด้วย ซึ่งมันยากมากๆเพราะว่าหนูเป็นคนที่
พูดมาก
คิดแล้วพูด <laughs> แม่
เอา
เออแม่เฉลยแล้ว
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ
อืมถามถึงเคมีคู่เราดีกว่ามันจะแบบเป็นใน way ไหนที่ มันจะหวานมันจะตลกหรือมันจะยังไงเออ
มีครบเลยค่ะ
ใช่ค่ะบอกเลยว่าครบแน่น่อน8
ใช
อืม
EP นี่ต้องรอดูเลยค่ะว่า EP ไหนเนี่ยจะมีรสชาติแบบไหนบ้าง
อ่าของเราครบรสแล้ว
อืม
สองท่านนี้นะคะเฟยกับเจนนี่คู่เราจะเป็นใน way ไหนแบบเคมีที่คุณผู้ชมจะได้เห็น
ก็
เออ
แรกๆอาจจะมีการแบบตีตีกันบ้างพอเขาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันในช่วงแรกๆเนาะแต่ว่าตอนหลังจะเป็นยังไงก็อยากให้เราติดตามค่ะ
อืมใครแสบเมาส์เบื้องหลังนิดนึงแบบใครแสบสุดในแก๊งนี้ค่ะ
แสบในแง่ไหนอะ
แสบในความแบบ ความซนความดื้ออะไรอย่างนี้ไหมมีไหม
ไม่มีใครดื้อเนาะ
อ๋อต้องยกให้ผู้กำกับเลยฮะผู้กำกับ
อ๋อ
กำลังจะเอ่ยปากเลยว่าน่า
ซนที่สุด
ซน
จะเป็นเด็ก
ในกองแล้ว
สุดฮะซนสุดฮะ
ผู้ชาย
อ๋อเหรอ
น่าจะเป็นเด็กผู้ชาย
เออเออไหนพุ่มกับตรงนี้แล้วเมาส์พุ่มกับหน่อยดีกว่าเขา
อ๋อ
เขาดุไหมเขาแบบตลกเขายังไงบ้างคะตอน
ไม่เลย
ให้นักแสดงพูดนะ
ค่ะก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของทั้งจีนี่แล้วก็พี่เฟย์เลยใช่ไหมคะ ก็รู้สึกดีใจมากจริง ๆ ที่ได้มาเจอกับพี่โอ เพราะว่าก็เรียนรู้อะไรเยอะมาก เพราะว่าแบบคือหนูก็เคยได้ยินมาว่าพี่โอแบบดุอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าพอหนูมาทำงานด้วยจริง ๆ แล้ว แบบ ทุกคำที่พี่โอพูดก็คือเพื่อตัวของนักแสดงทุกคนจริง ๆ ที่ว่าแบบจะนำไปปรับปรุงใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ได้อะไรเยอะมากจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่หนูแบบมีความสุขมากๆ แล้วก็แบบทีมงานเบื้องหลังก็ support ดีมากๆ หนูก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ลอกกันบ้าง
เหมือนกัน
คู่เราเหมือนกันอยู่แล้วอ่ะคู่อะไรนะลิลลี่กับเบลเล่ว่า แบบว่าการทำงานร่วมกันแบบทั้ง cast ทั้งทีมผู้สร้างมันแบบ มันอบอุ่นยังไงบ้างตอนถ่ายทำ
ก็รู้สึกว่าทุกคนช่วยผลักดันกันมากๆ ช่วยให้กำลังใจกันมาก ๆ เลยค่ะ แบบว่าถ้าซีนไหนรู้สึกว่าเครียดหรือว่าผ่านไปไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ทุกคนก็จะเริ่มเข้ามารุมกันแล้วว่ามันติดปัญหาตรงไหนต้องแก้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วในฐานะที่เราแบบเป็นคนที่เป็นบทนำอย่างที่บอกอะไรเงี้ยเราอยากจะสื่อสารอะไรกับคนดูบ้างผ่านตัวสองตัวละครตัวนี้กับเรื่องราวทั้งหมด อยากฝากอะไรถึงคนดู
หนูพูดตรงๆเลยหนูไม่เข้าใจคำถาม
ในฐานะที่เราเป็นวิน
ค่ะ
เราอยากให้คนดูรู้สึกยังไงกับวิน
อ๋อโอเคค่ะ ก็อยากให้รู้สึกว่าตัววินเนี่ย เวลาเขารักใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแทบแบบว่าเสียสละทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักได้เลย ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็หนูอยากให้วันหนึ่งเป็นตัวแทนของคนที่กำลังตามล่าหาความฝันค่ะ ก็เหมือนที่แม่พูดค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่อดทนแล้วก็พยายามมากแล้วก็ไม่เคยละทิ้งความฝันของตัวเองเลย ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่กำลังตามหาความฝันเนี่ยสู้กันต่อไปนะคะ แล้วความฝันของเราเนี่ยจะสำเร็จแน่นอนค่ะ
ผมว่า
จดไว้เลย
ครับ
หล่อที่สุด
หล่อสุดครับวันนี้มาในธีมสูทหล่อครับใช่
สูทหล่อ
เราสองคนจะมาแบบเป็นตัวแปรในความรักของเขาหรือเปล่ามาช่วยหรือว่ามาแบบไหน
support ครับเป็นผู้ชาย support เป็นผู้ชายไมโครเวฟนิดนึงฮะ
เราจะมา support ใคร
support ลิลลี่ครับ เพราะว่า support วินปวีนะครับ เพราะว่าเราค่อนข้าง เป็นเหมือน เขาเรียกผู้จัดการชีวิตของเขาแล้วกันนะครับ คนหนึ่งที่จะต้องจัดการทุกอย่างดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นผู้ชายคนดีคนหนึ่งในเรื่อง
เพราะเราเป็นคนเดียว
เราเป็นคนเดียวในเรื่องนะครับ วันนี้พี่ดิวก็ไม่มาด้วยนะฮะ นะครับผม
เป็นยังไงกับการที่แบบปกติเราจะมีในกองเรามีผู้ชายเยอะครั้งนี้เป็นแบบกองหญิง
ดีมากเลยครับ soft มากแล้วก็รู้สึกว่านักแสดงผู้หญิงเขามีความ การเล่นละมุนกว่า แล้วก็รู้สึกว่าสายตาเขาค่อนข้างที่จะแบบ เวลาวิธีการสื่อสารมันจะไม่ค่อยเหมือนผู้ชายที่มัน ห้าวๆเป้งๆหน่อยอะไรเงี้ยพวก Pit Babe นี่คือแบบโอ้โห จะค่อนข้างแบบ ชายล้วน 13 คนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้าง <laughs> เล่นกันไม่ค่อยระวังกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นไหนการันตีเคมีคู่ลิลลี่เบลเล่หน่อยสิคะ
การันตีใช่ไหมก็ต้องบอก
ในฐานะผู้จัดการนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเวลาเขาเล่นซีนคู่เมื่อไหร่ผมก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทุกครั้ง แล้วก็จะฮอปไว้คนเดียว และรอปล่อยในวันที่ซีนนั้น on <laughs> แน่นอนครับ เพราะว่าซีนที่ผมเข้ามากที่สุดก็คือลิลลี่เบลเล่ครับใช่ครับ
แบมนะคะ
ค่ะก็ในเรื่องนี้ก็ พูดได้เลยใช่ไหมคะ <laughs> ก็ถ้าถามว่ามา support ใครก็ต้องบอกเลยว่าเราก็จะมา support ในฝั่งวันหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราก็จะเป็นนักแสดงในสังกัดพี่หวานหวานซึ่งวันหนึ่งเองเนี่ยก็จะได้เข้ามาอยู่ในสังกัดเดียวกันค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
กับกองใช่ไหมคะ
อยู่ในกอง
สนุกมากเลยค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ คือมันเป็นกองซีรีส์เรื่องแรกของหนู ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่โอ รวมถึงเฟย์จีนี่ พี่เบน ลิลลี่ เบลเล่ รวมถึงทางเชน พี่เอส พี่ชอตนะคะ ก็ ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากๆ แต่พอได้ไปกองทุกคนก็ support หนูดีมากๆเลยค่ะ พี่โอแนะนำสอนอะไรหลายๆอย่างให้หนู จนแบบโอเคหนูโล่งใจแล้วว่าแบบเอ้ยไปได้
ซึ้งไหมเวลาพี่โอเขาแนะนำซึ้งไหม
พี่โอน่ารักมากค่ะ
โอเค
อันนี้พูดจริงๆค่ะ
เรียกได้ว่าเราสองคนก็คือจะแบบมาเป็นทีม support คู่นี้ใช่ไหมในการเกิดปัญหา
ใช่ครับผมเส้นหลักของผมเป็นลิลลี่เลยครับ ใช่ครับ
พอดีวันนี้ผู้ร้ายไม่มา
ผู้ร้ายคือแม่หนูเองค่ะ
อ่ะงั้นให้ลิลลี่เบลเล่ฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ฝาก
ครับ
อะยังไงคะเพราะว่าแบบ ครั้งแรกของเราการเป็นบทนำ
ค่ะ ก็อยากจะฝากซีรีส์ I Wanna Be ซุปตาวันหนึ่งจะเป็นซุปตาด้วยนะคะ ช่วย support ความฝันของวันหนึ่ง แล้วก็รอลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า แล้วก็รักของเราจะสมหวังด้วยไหม
ใช่แล้วก็บอกเลยว่าครบรสแน่นอนค่ะ ไม่ได้มีแค่ romantic <laughs> romantic comedy เห็นไหมล่ะซีรีส์ comedy เราก็มีความตลกเห็นไหมล่ะในซีรีส์บอกเลยว่ามีทั้งตลกมีดราม่ามีโรแมนติกมีครบทุกอย่างจริงๆค่ะ
แล้วจะแบบขอบคุณข้างๆไหมคะที่แบบเดินมาด้วยกันตั้งนาน
ก็ต้องขอบคุณอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ฮอปอะไรฮอปอะไรเรา
อะไรเนี่ยอะไร
หัวเรือ
วงการจะมา run วงการสาววายเหรอ
ก็นิดนึงนิดนึง
หัวเรือ
หลังจากที่เราเตาะเขามาเป็นปีในที่สุดเขาก็เป็นของเราแล้วแบบเนี้ย
เห็นไหมทุกคนเขาจีบหนูก่อน
ไม่จริงค่ะ
สรุปคือยังไงคะ
เขาจีบหนูค่ะ <laughs> หนูไม่ได้จีบเขา
เอ้ยคุณถามพ่อกับแม่คุณหรือยัง
ต้องรอดูในเส้นเรื่องว่าใครจีบใครก่อน
อ่า
ให้เส้นเรื่องเป็นตัวตัดสิน
รักใครตกหลุมรักใครก่อนคะ
อันนี้ก็ต้องรอดูนะคะ
ต้องไปติดตามในเส้นเรื่องเนอะว่าใครตกหลุมรักใครก่อนอ่ะสุดท้ายค่ะพี่เอสพี่ฉอดพี่โอ๋ค่ะ
ใช่ ค่ะ
ใจเต้น
ทำไม
สัมภาษณ์ตั้งนานไม่ตื่นเต้น
เขินอะไร
เป็นหนุ่มวายท่านหนึ่ง
เออเขาแค่ ตัวติดกันแค่นั้นเอง ครับ
อ่ะเชิญค่ะ
ครับ
พี่เอสฝาก
ว่า
หน่อยค่ะ
ก็สำหรับ I Wanna Be ซุปตานะครับวันหนึ่งจะเป็นซุปตาก็ เบื้องหลังคนทำงานอ่ะทำงานไป มันก็จะมีทั้งความตั้งใจแน่นอน มันก็จะมีความอบอุ่นในการทำงาน แต่สุดท้ายแล้วอะสิ่งที่เราได้กลับมาคือเราได้รอยยิ้มครับ ตอนเนี้ย พวกเราก็จะเห็นผลงานล่วงหน้าไปสัก เกือบครึ่งแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความมั่นใจแหละว่า เออมันออกมาในรูปแบบที่เราตั้งใจถึงที่เราคุยกัน ตั้งแต่ทำบทจนมาถึงแบบคุยกับพี่โอว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันจะออกมาเราอยากให้มันเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เชื่อว่าจะเป็นอีกซีรีส์เรื่องหนึ่งครับสำหรับต้นปีนี้ที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน แล้วก็ทำให้เราแบบมีความสุขไปด้วยกันทุกวันศุกร์นะครับ แล้วก็ สำหรับน้องๆนักแสดงผมว่ามันก็เป็นเคมีใหม่ ๆสำหรับพวกเราเองที่อยู่เบื้องหลังแล้วแบบ วันนี้เหมือนเดบิวต์เนาะให้เขาขึ้นมาเป็นคู่นำทั้งลิลลี่เบลเล่ก็เพราะว่าเรารู้สึกว่า เรารู้สึก มันน่ารักดีอะเวลาเขาอยู่ด้วยกัน แล้ว character ของลิลลี่กับเบลเล่เขาก็เหมาะที่จะเป็นแบบวินปวีกับวันหนึ่งมาก ๆ มันก็เลยทำให้เรา หยิบเรื่องนี้กลับมารีเมคตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามรวมไปถึงอีกหนึ่งคู่ นะครับ หมอมีดีกับ เมย์นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเคมีใหม่ ๆ ให้มาชิม <laughs> ให้มาชิมก่อนจะไปเรื่องต่อไป นะครับ แล้วก็ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ ทุกคืนวันศุกร์ครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่องวัน 31 แล้วก็ดูย้อนหลังนะครับ ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่เดียวเท่านั้นครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ